กกร.แถลงข่าวประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นายผยง ศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน กกร.โดยมีนายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.และและนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยเป็นประธานร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวลงต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิต พี เอ็ม ไอ ในเดือนสิงหาคมของประเทศหลักยังหดตัว ขณะที่กิจกรรมเศรษฐกิจในภาคบริการอ่อนแรงลงต่อเนื่อง นอกจากนี้จุดเปราะบางสำคัญคือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากปัญหาการผิดนัดชำระหนี้และกำลังซื้อที่หดตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ คาดว่าการเติบโตของเศรษฐของเศรษฐกิจจีนในปีนี้จะอยู่ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และมีแนวโน้มจะลดลงในปีหน้า เศรษฐกิจโลกจึงได้รับแรงกดดันและส่งผลให้ภาคการส่งออกของไทยยังมีอุปสรรคในการฟื้นตัว การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเศรษฐกิจไทยในปี สองห้าหกหก มี มีแนวโน้มเติบโตได้ที่ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าประมาณการเดิม โดยเศรษฐกิจในไตรมาสที่สองเติบโตเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าประมาณการที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก โดยภาคเศรษฐกิจที่อ่อนแรงได้แก่ภาคการผลิตอุตสาหกรรมที่มีการหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับมูลค่าการส่งออกที่ติดลบต่อเนื่องมา สิบ เดือน และติดลบแทบทุกหมวด อีกทั้งการใช้จ่ายภาครัฐที่หดตัวต่อเนื่องจากการเบิกจ่ายงบประมาณที่มีแนวโน้มล่าช้า นอกจากนี้รายได้จากการท่องเที่ยวยังต่ำกว่าที่คาดเนื่องจากการใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติยังต่ำกว่าปกติอยู่ราว สิบสามเปอร์เซ็นต์ และค่าใช้จ่ายต่อคนต่อทริปของคนไทยในการเที่ยวในประเทศต่ำกว่าปกติราว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รัฐควรมีมาตรการเพื่อเร่งขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจไทยในปี สองห้าหกหก ยังสามารถเติบโตได้ในระดับ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเร่งรัดมาตรการด้านเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้ประกาศไว้จึงมีความจำเป็นได้แก่ การลดภาระรายจ่ายค่าไฟและค่าน้ำมัน การผลักดันจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านคน นอกจากนี้ยังต้องพิจารณามาตรการเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนการส่งออกไปยังตลาดที่มีแนวโน้มเติบโตได้ ขณะที่เร่งจัดทำมาตรการเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับ เอส เอ็ม อี และครัวเรือนเพื่อแก้ไขปัญหาภาระหนี้ได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน การท่องเที่ยวยังเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในไตรมาสที่เหลือ ที่ประชุมกกร.มองว่าการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวบางกลุ่มโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนมีจำนวนต่ำกว่าที่คาดการไว้จึงเสนอให้มีการเร่งรัดและออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะมาตรการฟรีวีซ่าโดยเร็วรวมถึงการประชาสัมพันธ์เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในการเดินทางเข้าประเทศอย่างปลอดภัยที่ประชุมกกร.มีความเห็นว่าด้วยดอกเบี้ยในปัจจุบันปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและอยู่ที่ระดับ สอง จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสมดุลแล้วเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง ทำให้แรงกดดันเงินเฟ้ออยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ และสถาบันการเงินได้ชะลอการส่งผ่านอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในระบบ อีกทั้งกลไกตลาดเงินได้ปรับตัวแล้ว สะท้อนจากการแข่งขันในการระดมสภาพคล่องที่เข้มข้น ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรที่ปรับตัวสูงขึ้นส่วนหนึ่ง จากเงินถูกไหลไปสู่การลงทุนทางเลือก
กับภาคส่งออกของของไทยเรานะครับ ในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยก็ยังอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจเราในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ เราลดนะครับในเรื่องแนวโน้มการเติบโต ลงมาเหลือที่ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าประมาณการเดิม โดยที่เศรษฐกิจในไตรมาสสองเติบโตเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก โดยที่ภาค เศรษฐกิจที่อ่อนแรง หลักๆก็จะเป็นภาค การผลิตอุตสาหกรรมที่หดตัวลง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับมูลค่าการ
ประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนชาวจีนเนี่ยมีความ เชื่อมั่นว่า
อยู่คงต้องรอรายละเอียดที่ทางรัฐบาลจะออกมา ให้เพิ่มเติมอีกทีครับก็ตามข่าวที่ท่านนายก
ค่าไฟฟ้าเนี่ยคงรัฐบาลต้องทำให้ได้เพราะได้มีการสัญญากับประชาชนนะ ต้องพยายามทำได้ทันทีอันนี้จะช่วยได้มากนะเรื่องที่สองเรื่องท่องเที่ยว โดยเฉพาะ ของ จีนนะครับที่เราจะมีการ ยกเว้นเรื่องวีซ่าคือฟรีวีซ่าเนี่ยนะเราเป็น high season คิดว่าส่วนนี้เนี่ยจะช่วยได้มาก
กกรจึงมองว่า จึง ได้มองว่าการเติบโตของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับจะเติบโตได้ในกรอบที่ลดลงนะครับเหลือเพียงเติบโตในระดับที่ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ภาคส่งออกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณลบสองถึงลบจุดห้า นะครับ แล้วก็เงินเฟ้อ อยู่ในกรอบที่ต่ำนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสอง นะครับ ที่ประชุมกกรก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการค้าระหว่างประเทศที่ส่งผล กระทบต่อการส่งออกของเรา ประกอบกับสินค้าราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐาน ได้ทะลักเข้ามาแข่งขันด้านราคาในตลาดในประเทศของเราทำให้ภาคอุตสาหกรรมไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงโดยเบื้องต้น มี ยี่สิบ กลุ่มอุตสาหกรรม ที่มียอดขายลดลง และหากไม่มีมาตรการกำกับดูแลสินค้านำเข้าดังกล่าว ผลกระทบอาจจะขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ ดังนั้นกกรจึงเสนอขอให้ภาครัฐเข้มงวดในการตรวจจับสินค้านำเข้าที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยผ่านกลไกทั้งทาง สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ และกรมศุลกากร โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ และในขณะเดียวกันควรต้องมีการสนับสนุนผู้ส่งออก อำนวยความสะดวกให้พิธีการศุลกากรมีความคล่องตัวและรวดเร็วมากขึ้น รัฐบาลเองก็ออกมาพูดว่าเดี๋ยวรอรายละเอียดน่าจะดีกว่าครับ
แต่สมมติว่าทางรัฐบาลบอกว่าผ่านเป๋าตังค่ะ แต่ว่าในส่วนของแบงก์กรุงไทยที่เราดูแลเป๋าตังเนี่ยเราก็คือพร้อมที่จะเดินหน้า support ได้ทันทีใช่ไหมคะ
เอากกรกันดีกว่านะครับวันนี้
ถามมาตรการรัฐอะค่ะที่จะออกมาในระยะข้างหน้าเนี่ยเรามองว่ามันจะมีส่วนหนุนต่อการเพิ่ม จี ดี พี มากน้อยแค่ไหนอะคะรวมถึงปีนี้ด้วยมันจะมีผลไหมคะ
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะรบกวนทางท่านสนั่นกับท่านเกรียงไกรเพิ่มเติม คือมาตรการของรัฐก็ได้เท่าที่ท่านได้แถลงมา ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดในสภาอีกทีนะครับ ก็ท่านก็ให้ความสำคัญกับการเร่งกระตุ้น นะครับ อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักในเรื่องของ ว่าจำเป็นที่จะต้องทำให้
ที่ เรื่องภัยแล้งเนี่ยนะครับ ก็ คิดว่ารัฐบาลเองที่ มี งบรายจ่ายนะที่อยู่ค้างท่อเนี่ยจะต้อง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
Audio Jungle.